เฮียเวียร์อ้อนแฟนเก่งโพสต์นี้โพสต์เดียวทำแฟนคลับคอมเมนต์ถล่ม เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเบลล่าราณี ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง ยูทูป ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่าน IG ก็มีออกมาให้เห็น ก่อนหน้านี้ความหวานก็ไม่แผ่ว เพราะใน IG ของพี่เวียร์นั้น ได้โพสต์ภาพของตัวเองถ่ายคู่กับดอกไม้เป็นช่อดอกกุหลาบสีแดงสด ส่วนในภาพที่2ที่โพสต์นั้นเป็นภาพของหวานใจอย่างสาวเบลล่า ที่กำลังยืนถือช่อดอกไม้เป็นดอกทิวลิปสีเหลือง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่ามอบดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ โดยหลังจากนั้นเบลล่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอ 9,999 ดอกได้ไหมคะ ซึ่งงานนี้แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เม้นแซวกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ล่าสุดใน IG ของพี่เวียร์ได้โพสต์ภาพเมื่อครั้งออกทริปกับสาวเบลล่ากับแก๊งเพื่อนๆ โดยโพสต์นี้เป็นภาพจากกล้องฟิล์มและระบุแคปชั่นว่า See you soon อยากไปอีก